สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟโคตรเครื่องนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องนะครับ อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างเนี่ย เป็นเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้ อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องนะครับ
มาทานก๋วยเตี๋ยวให้ได้นะคะ ร้านครัวคุณแหม่มก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องนะคะ มีหลากหลายนะคะ แนะนำอาหารให้ดูนะคะ มีเผือกทอด มีลูกชิ้นกุ้ง มีลูกชิ้นปลา มีปลาเส้น มีลูกชิ้นแคะนะคะ อีกหลากหลายเลยค่ะ กระทั่งเกี๊ยวตัวใหญ่ ๆ มาให้ได้นะคะ งานกาชาดรอคุณอยู่นะคะ
ครับ